มาค่ะวันนี้นะคะ เอ๋จะมานำเสนอนะคะ หอยหลอดผัดฉ่าค่ะ ด้วยซอสกะเพราคุณเอ๋นะคะค่ะนี่เลยนะคะ วันนี้เอ๋เข้าครัวนะคะ ทุกคนอ่าไฟจะสุกเนาะนะคะ นี่เลยวันนี้นะคะจะเป็นเมนูนะคะ สอนทำหอยหลอดผัดฉ่าด้วยซอสกะเพราซอสอเนกประสงค์นะคะ ของเอ๋นะคะ เป็นสูตรสมุนไพรโบราณ มาดูใกล้ๆเลยน่ากินไหมดูตัวเดียตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก น่ากินมาก น่ากินมาก เอาละค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะคะ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ อันนี้เป็นช่องใหม่เอ๋นะ ช่องทำอาหารนะคะ ค่ะ ช่องคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนะคะ ดูแล้วกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำเลย เริ่มต้นก็ใส่น้ำมันนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้นะคะ ไปผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดพอหอมๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หอยหลอดค่ะลงไป อันนี้หอยหลอดนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ น่ากินมากๆเลย แล้วก็สดมากๆเลยนะคะ อันนี้ซื้อมาจากจันทบุรีค่ะ ตัวใหญ่มากๆค่ะ ผัดแค่พอสุกนะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสกะเพราครัวคุณเอ๋ซอสสมุนไพร สูตรโบราณนะคะ เข้มข้นมากด้วยสมุนไพรเลยค่ะ ทีนี้เราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องผัดเผ็ดค่ะ ก็มีกระชายฝอยนะคะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกไทยเม็ดค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยใบกะเพราค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วทำง่ายไหมคะ มีแค่ซอสกะเพราครัวคุณเอ๋อย่างเดียวนะคะ ก็ทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ น่าทานไหม ชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ กดไลค์หรือยัง กดไลค์หรือยัง เอาละค่ะ น่าทานไหมคะ?